EsanZap Today พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่ถนนข้าวเหนียวค่ะคุณผู้ชม จังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนเดินทางไปเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันเลย วันนี้นะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ความสนุกสนานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นที่ถนนข้าวเหนียว ในช่วงระหว่างวันที่ 13 14 แล้วก็ 15 เมษายน 2565 กัน คลายร้อนค่ะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชม หลังจากที่ไม่ได้จัดมานาน 3 ปี พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะใน EsanZap Today ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้EsanZap Today นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อีกหนึ่งถนนนะคะ คุณผู้ชมที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากสำหรับในช่วงเทศกาลสงกรานต์มหาสงกรานต์ที่ประเทศไทยหรือว่าไทยแลนด์สงกรานต์ Thailand Festival นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปถนนข้าวเหนียวเราไปกันเลยค่ะตอนนี้EsanZap Today อยู่ที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม อีกหนึ่งเทศกาลดีๆนะคะ ประเพณีสุดยอดเทศกาลสงกรานต์เทศกาลดอกคูณมหาสงกรานต์ของพี่น้องประชาชนทางภาคอีสานค่ะ อันนี้คือน้องๆเตรียมความพร้อมที่จะเข้างานนะคะ ภายในงานก็จะมีในส่วนของการตรวจเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมแอลกอฮอล์นี่ no แอลกอฮอล์เลยค่ะ วันนี้บรรยากาศคึกคืนคึกคักแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเก็บรายละเอียดแล้วก็ความสนุกกันได้กันเลยค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าถนนข้าวเหนียวนะคะถนนข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นประเพณีอีกหนึ่งประเพณีในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลดอกคูณเสียงอีสาน แล้วก็ถนนข้าวเหนียว ประจำปี 2565 ค่ะ ก่อนที่จะเข้างานนะคะ คุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจความเรียบร้อยทั้งเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ พวกอาวุธต่างๆนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะดูแลเราเต็มที่เลยค่ะของอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ห้ามนำเข้ามาในงานเลยนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจเข้มมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชมสุดยอดเลย นี่คือครั้งแรกที่เราเดินทางมาที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ
ก่อนอื่นEsanZap Today ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เทศกาลสงกรานต์มาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่EsanZap Today ค่ะ ได้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยว หรือว่ามาเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นนะคะ ในส่วนของเทศบาลนครขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 13 14 15 เมษายน 2566 ค่ะ พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างก็เดินทางมาเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันที่นี่ ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นอกจากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ยังมีกิจกรรมต่างๆ มีการออกบูธ มีดนตรีต่างๆ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาที่นี่นะคะ ได้ร่วมสนุกแล้วก็การเล่นน้ำของที่นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะมีการตรวจในส่วนของอาวุธนะคะ ที่จะนำเข้า no alcohol ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีการเล่นแป้งด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่ก็มีเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ได้รับการคุมเข้มจากทางเจ้าหน้าที่ค่ะ วันนี้นะคะEsanZap Today จะพาคุณผู้ชมไปดูที่บรรยากาศรำวงค่ะคุณผู้ชมรำวงย้อนยุคนะคะ ความสนุกสนานเกิดขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับในส่วนของเทศกาลสงกรานต์ที่มีขึ้นและตอนนี้เก็บบรรยากาศเก็บเกี่ยวมาฝากคุณผู้ชม เราไปรำวงย้อนยุคกันเลยค่ะ แบบสนุกสนานค่ะ โอ้ต้องบอกว่าดนตรีเร้าใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมทำให้EsanZap Today เนี่ยอดใจไม่ไหวกับช่วงเทศกาลแบบนี้ คือเทศกาลแห่งความสุขนะคะ ยังไงพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมา ต่างก็อยากจะสนุกสนานทั้งเรื่องของการเล่นน้ำการสาดน้ำนะคะ แล้วก็การร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ที่ถนนข้าวเหนียวนะคะ ได้จัดทำขึ้นนะคะ หลายคนที่เดินทางมาที่นี่ต่างก็ร้องรำทำเพลง แล้วก็ร่วมสนุกสนานกันด้วย รวมไปถึงEsanZap Today ด้วยค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นโซนของดนตรีนะคะ ที่เป็นออกแนวสไตล์วัยรุ่นนิดนึง แต่ก็มีความสนุกสนานแล้วก็ในขณะที่เราเดินเที่ยวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะช่วงเย็นแล้วนักท่องเที่ยวหรือว่า พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเล่นน้ำในช่วงค่ำนะคะ ก็เริ่มที่จะทยอยกันมาเยอะแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอากาศร้อนมากๆ ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมกันประมาณช่วงเย็นๆค่ะ สนุกสนานไปตามๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากมาวันที่ 15 เมษายน 2566 ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่สามารถเล่นน้ำที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นที่เขาจัดทำขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวนะคะก็มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติค่ะคุณผู้ชม ต่างก็มาร่วมกิจกรรมสงกรานต์ festival นะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนค่ะ พลาดไม่ได้นั่นก็คือขอนแก่นค่ะ ถนนข้าวเหนียวเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ EsanZap Today สนุกในทุกๆบูธทุกๆแคมเปญนะคะ ที่เขาจัดทำแล้วก็ร่วมสนุกสนานกัน ต้องบอกว่างานนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สุดเหวี่ยงหลังจากที่เราห่างหายโควิดมานานถึง 3 ปีนะคะ ได้ออกจากบ้านแล้วความสนุกสนานบังเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่เล่นน้ำน่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมทำไมถึงบอกว่าเล่นน้ำน่ารักเพราะว่าที่นี่นะคะเป็นการสาดน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันแบบสุภาพเรียบร้อยมากเลยค่ะไม่ต้องห่วงในเรื่องของความรุนแรงไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเล่นน้ำที่สาดสีใส่นะคะอันนี้ก็คือถ้าหากมาที่ถนนข้าวเหนียวนอกจากเราจะได้ความสนุกสนานทางด้านเสียงเพลงดนตรีแล้วมิตรภาพในการเล่นน้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะ เต้นไปนะคะหิวไปค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เดินระยะทางนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะแล้วก็ในส่วนของศาลากลางขอนแก่นด้วยจะเข้าในส่วนของหลายช่องทางภายในงานก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็มีบูธต่างๆนะคะที่เขามาออกในส่วนของคอนเสิร์ตพี่น้องประชาชนส่วนมากนะคะคุณผู้ชมก็จะเดินทางมาช่วงเย็นๆเพราะว่าอากาศร้อนประมาณสัก5 โมง 6 โมงก็คนเยอะแล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานเขาจะจัดถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ในส่วนของใครที่ เดินทางมาเล่นน้ำบอกไว้ก่อนเลยว่าแป้งนะคะเอาเข้าภายในงานไม่ได้แต่ว่าในงานก็อาจจะมีซื้อนิดๆหน่อยๆได้นะคะคุณผู้ชมส่วนน้ำนะคะมีให้ตลอดเส้นทางที่เล่นเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเล่นน้ำมาเองอย่างเช่นปืนฉีดน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นถังน้ำนะคะเล็กๆนะคะไว้มาสาดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบรรยากาศนะคะทุกคนก็น่ารักสุภาพเรียบร้อยในการเล่นน้ำค่ะ ที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีการเล่นเวฟด้วยก็คือคลื่นมนุษย์คลื่นยักษ์มนุษย์นะคะคุณผู้ชมเป็นคลื่นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ในส่วนของประชาสัมพันธ์นะคะเขาประกาศว่าปีนี้วันที่ 13 ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่คนมาเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์เยอะมากๆ 80,000 กว่าคนเลยค่ะในส่วนของพิธีเปิดเพราะฉะนั้นทุกถนนตั้งแต่เซ็นทรัลมาจนถึงศาลากลางขอนแก่นแล้วก็แยกเป็นในส่วนของถนนข้าวเหนียวทั้งหมดเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและในช่วงของการเล่นเวฟนะคะหลายคนก็รอคอยในส่วนของการเล่นคลื่นนะคะคลื่นมนุษย์คลื่นยักษ์ใหญ่ของคลื่นมนุษย์นะคะซึ่งEsanZap Today ก็รอวินาทีนี้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะคะก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะสำหรับการเล่นคลื่นมนุษย์ที่จังหวัดขอนแก่นที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ จัดในทุกๆปีนะคะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวชาวไทยด้วยนะคะที่เดินทางมาที่ถนนข้าวเหนียวนะคะส่วนร้านค้านะคะแม่ค้าพ่อค้าต่างก็ให้ความร่วมมือสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะในส่วนของน้ำถ้าหากใครเตรียมอุปกรณ์เล่นน้ำมาไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีน้ำนะคะเขาจะมีน้ำคอยบริการในแต่ละจุดแต่ละจุดเราสามารถไป ตักน้ำได้ฟรีมาเล่นได้ฟรีเลยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยกันมาเยอะแล้วค่ะ สีสันของเทศกาลสงกรานต์นั่นก็คือเสื้อลายดอกนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็ใส่เสื้อลายดอกมาเล่น สีสันมากมาย สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง แต่ว่าEsanZap Today เลือกสีเหลืองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆค่ะ ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์สร้างความประทับใจ แล้วก็ความสนุกสนานบังเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นการรอคอยที่นานมากๆเลยนะคะ หลังจากที่โควิดห่างหายไปถึง 3 ปี กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งแรกที่EsanZap Today เดินทางมาที่ถนนคนเดินที่จังหวัดขอนแก่น บอกเลยว่าประทับใจมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมช่วงเวลาเย็นๆนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยกันมาเยอะแล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะด้วยเช่นกันค่ะ เราเดินกันไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มเยอะเดินยากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็เล่นน้ำได้ตลอดทั้งเส้นทางที่จัดในส่วนของถนนข้าวเหนียวนะคะ ส่วนมากน้องๆวัยรุ่นเยอะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่นะคะ จังหวัดขอนแก่นก็มีสถาบันการศึกษาหลายๆที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็มีน้องๆวัยรุ่นนักศึกษานะคะ ต่างก็มาร่วมเล่นน้ำสนุกสนานกันที่นี่อย่างคลึกครื้นเลยค่ะคุณผู้ชม ถือว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ประชาสัมพันธ์เขาแจ้งเตือนมาว่า จะมีการเล่นเวฟคลื่นมนุษย์คลื่นยักษ์แล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอดูวินาทีนั้นนะคะ เพราะว่าวินาทีนั้นเป็นในส่วนของหลายๆคนที่เราเคยดูในคลิปต่างๆนะคะสำหรับการเล่นคลื่นยักษ์วันนี้มาเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน อีสานแซ่บจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็นำภาพแห่งความประทับใจมาฝากคุณผู้ชม อีกสักครู่ค่ะ เล่นคลื่นยักษ์กันค่ะ ต้องบอกว่าคนเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็จะใกล้ถึงเวลาเปิดแล้วนะคะ ในส่วนของพิธีเปิด แล้วก็การ จดสถิติในส่วนของคลื่นยักษ์คลื่นมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นเวฟเนี่ยมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการเล่นเวฟนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่เดินทางมาที่ถนนข้าวเหนียวแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมนั่งลงแล้วก็ ทำคลื่นเวฟลุกขึ้นกระโดดขึ้นเป็น step step เหมือนกับคลื่นในทะเลอะค่ะคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะว่าการเล่นเวฟมาแล้วค่ะคุณผู้ชม กระโดดขึ้นมาแล้วนี่ เวลาแห่งการรอคอยค่ะ คลื่นยักษ์มนุษย์นะคะ การเล่นเวฟนะคะคุณผู้ชม สนุกสนานมากเลยค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ รอจนถึงวินาทีนี้จนได้จาก EsanZap Today ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่เก็บมาฝากคุณผู้ชมทั้งหมดเลยนะคะสำหรับในปีต่อๆไปก็จะจัดที่ถนนข้าวเหนียวแห่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าหากนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ ยังมีเวลานะคะ เดินทางท่องเที่ยวในการเล่นน้ำวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้าย 15 เมษายน 2566 ยังคงเล่นน้ำที่ถนนข้าวเหนียวได้นะคะ แต่ถ้าหากไม่ทันปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมที่ถนนข้าวเหนียวแห่งนี้ละค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามีคอนเสิร์ตด้วย มีกิจกรรมต่างๆ จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 13 14 15 ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น ใครที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวไม่ควรพลาดตามรอย EsanZap Today เลยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ